今なら手伝えるよ。ヒューってやって、ひょいだよ。
術式順転、出力最大。青。
当然だな。
五条。
あよ。
จากใจเลยนะโชโกะนักเรียน แบกดียอยักษ์กรันจ้า
くだらんな。
気合い入れてくぞ。
いくよ。
เอาล่ะสวัสดีครับผมนาย GB skill ที่ 1 โจมตีไทยุสึใส่มอน1ตัวพร้อมเพิ่ม mana ให้ตัวเอง 5 หน่วย
ほう。ほれ、どうした。
準備オッケー。
skill ที่ 2 buff ไทยุสึกับเสยเวทให้สีเขียวทุกคนในทีม 3 turn แล้วก็ buff ล่องหนให้ตัวเอง 1 turn
ほれ、どうした。
準備オッケー。
ต่อไป skill ที่ 3 เพิ่มเลือด 1 คนในทีมพร้อมแปะ buff regen ให้อีก 3 turn
えい、
飛んでけ。
面白い。ほら、頑張れ、頑張れ。
skill ulti ของลีที่ไม่ใช่ขิงดองเพิ่มเลือดกับ buff regen ให้ทุกคนในทีมทันที แล้วก็ buff ไทยุสึกับไสยเวทให้สีเขียวทุกคนในทีมอีก 3 turn ด้วยนะ โห
やるよ。
おっしゃ。
ヒューってやって、ひょいだよ。
挙式紫。
ツナ。
やるよ。
แล้วตอนใช้ท่าประสานโชโกะจะใช้ ulti ก่อนเสมอ โดยโชโกะกับเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วยนะครับจะได้ mana จำนวนหนึ่ง และในส่วนของ passive นะครับแม้จะไม่มากมายแต่ผมไม่เล็กเอ้ยแต่ มันเรียบง่ายอ่ะเพราะทุกครั้งที่เข้าด่านมาโชโกะจะได้ buff regen แบบพิเศษทันที 2 อัน
準備オッケー。
โดย buff นี้เนี่ยก็จะถูกใช้ 1 อันตอนเลือดต่ำกว่า 60% เพื่อเพิ่มเลือดให้ตัวเองกับ buff โล่ให้อีก 3 turn นะ แถมยัง buff ล่องหนทันทีอีก 2 turn ด้วย โอ้โห
なんとかしてよ。
ดูเรียบง่ายดีใช่ไหมล่ะ การนับ skill ก็เช่นกัน buff กับ ulti ให้เต็มก่อนเลยนะ จากนั้นค่อย 3-1 ตามลำดับ ส่วน mem เนี่ยผมแนะนำ mem หน้าตู้โชโกะนักเรียนเลยครับ ตัว sup ทุกตัวเนี่ยเหมาะมาก ที่เหลือก็เร่งเกจเพิ่ม mana เพิ่มเลือดหมู่เป็นต้น
ドイツを先にやるか。
ええ。
เอาละสำหรับโชโกะนักเรียนเนี่ยนะครับโหเล่นง่ายมากๆนะครับโคตรชิล ลาก buff ยาวๆเหมือนครูใหญ่ได้เลยครับ skill เดียวเนี่ยแบกได้ทั้งเกมจริงๆไม่อิงอนิเมะ
では教育の時間だ。
飛ばしちゃって。
噛みつけ。バカな。冷静にね。
ส่วน skill 3ก็แน่นอนว่าเอาไว้ใช้ตอนเลือดน้อยนะ เห็นคนไหนเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ยให้กดใช้ได้ทันที ยิ่งตอนติดพิษเนี่ยยิ่งใช้ได้ดีเลยครับ แนะนำ
冷静にね。
授業を始めよう。
ぶっ飛ばしちゃって。
สวยเกโท
やる。
攻め時だね。
2ก่อนดีกว่า
進め。
邪魔すんな。
攻め時。
1
行くよ。
2ไป
了解ってわけだから。
จังหวะบอสเบรกนี่แหละ stack buff ดีสุดแล้วเกมนี้
切り裂け。
そろそろ潰そうか。
行くよ。
相手の動きを。
準備できてるから。
了解ってわけだから、よろしく。
では教育の時間だ。
噛みつけ。
ブスな少年、可愛く叩き直す。
เฮ้ยขอบใจโมโม เยี่ยมไปเลย จัดไปเกโทโชโกะ
最善。
可愛く叩き直す。
ヒューってやって、ひょいったよ。
ああ、
ใครเห็นปุ๊บว่า
交流。
แต่หนึ่งสวยพี่สวย
気は抜くな。
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ゲト。
任せて。
では
ぶっ飛ばしちゃって。
教育の時間だ。
จากนี้ก็ easy ละ
攻め時だね。
แต่ให้คุกกี้ทำนายกันดีกว่าว่าจะจบที่ครูใหญ่ไหมเธอนี้
準備はいいか？
了解ってわけだから、よろしく。
みんな頑張って。
และก็จบโอเคครับผม
行くぞ。これで払い切る。
ไปกันต่อครับ
なまったかな。
へえ、面白そうだね。
โอเคทีนี้ก็มาถึงจุดที่ผมตั้งใจไม่พูดไปก่อนหน้านี้แล้วทุกคน ใครปิดคลิปไปก่อนเนี่ยเสียใจด้วยนะครับ หวังว่าคงกลับมาดูกันอีกนะ
動かない方がいいわよ。
おりゃ。
これはいけませんね。
อันนี้ผมเปิดให้ดูก่อนนะ นานามิติดพิษ2 turn สิ่งที่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมต่อจากนี้เนี่ยคือ skill 3 ครับ ที่นอกจากจะ buff regen ให้เพื่อนแล้วใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังไงต่อเดี๋ยวดูกัน
手早く済ませましょう。
นี่ไง โชโกะยังลด turn พิษที่ติดลง1 turn ด้วยนะ แล้วไม่พอแค่นี้ โอ้โห มันจะแค่นี้ก็ไม่ได้นะ ต้องมีอีกครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แอบเซอร์ไพรส์ผมอยู่พอสมควร ก็ใบ้ให้นิดนึงว่าเป็นสิ่งที่นางทำได้เป็นคนแรกในเกมนี้เลย เฮ้ย
手早く済ませましょう。
หันท่านโห นางลดเปอร์เซ็นต์ debuff ที่ติดอยู่ลง2อันด้วยนะ โอ้ยโชโกะ เธอจะดีเกินปุยมุย ผมนี่กดไลค์เลยครับ
準備 OK。
ส่วนตัวผมเองนะครับ ปีที่แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมากกับโชโกะหรอกนะ ไปลุ้นโจตื่นรู้แทนไง <laughs> พอมาปีนี้เนี่ยโห เฮ้ย ใช้ได้ครับ เป็นตัวที่ทีมสีเขียวควรมีจริงๆเลยสำหรับโชโกะนักเรียนนะ
おりゃ、ほらほら。
さて、行きますよ。
いくよ。
โอเค ยังไม่หมดเท่านี้ครับ ไปกันต่อ
対象の7対3の点を弱点にする。私からは以上です。
私の奥の手。
แล้วทีนี้ก็มาถึงคำถามส่งท้ายที่ว่า ถ้าในทีมที่มีแต่สีอื่นล่ะเล่นได้ไหม เอาจริงๆมันก็เล่นได้อยู่นะ เพียงแต่ว่านะครับ แค่กด skill 3ก็พอ
相手の動きを観察しろ。授業を始めよう。
はいよっと。
素人か素人か
โทจี รับจบจริงๆครับเทิร์นนี้ ถึงจะบอกว่ากด3ฮิวได้เลยนะ แต่ถ้ามาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะเนี่ยโห กด2ก่อนแล้วกันครับ ถ้ากด3นางจะออกหลังโทจิ damage จะไม่พอนะครับ
ってわけだからよろしく。
では教育の時間だ。すべて問題なし。
แตกหนึ่งสวยพี่สวยพี่ซี่โดนสักหน่อย โอ้ เดี๋ยว ดีนะโจหมูกินยังอยู่
俺のターンってな。
準備オッケー。
3เลยโชโกะ นี่แหละหน้าที่หลักของเธอ <laughs>
はいよっと。
ナムナム。
ああ。
素人か素人か
てて。
素人か。
叩くなら今だ。
ก็ทั้งนี้นะครับ บางคนดูแล้วเนี่ยก็แบบว่าเฮ้ย เล่นแบบนี้มันดูฝืนไปหน่อยเปล่า ก็จริงอะนะ มันก็ตามนั้นแหละครับผม <laughs> แต่ที่เห็นเนี่ย ก็เล่นได้ใช่ไหมล่ะ เพียงแต่ว่านะครับโชโกะนักเรียนมันจะเฉิดฉายมากๆในทีมสีเขียว เพราะงั้นเนี่ยในทีมสีเขียวสามารถใส่แทนครูใหญ่ได้เลย
覚悟しとけ。
準備オッケー。
ような技を。術式順転、出力最大。
และจากทั้งหมดนี้เองนะครับผมสรุปตรงนี้ได้เลยว่า ดันประจำสัปดาห์เนี่ยเหมาะกับนางมากๆครับณ ปัจจุบันนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครเกินนางจริงๆ confirm